Audio Jungle.
ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ จงหาตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะสองหลักค่ามากสุดของ สองร้อย เลือก หนึ่งร้อย นะครับ ก่อนอื่นนะ สองร้อย เลือก หนึ่งร้อย เนี่ย ทุกคนก็จำสูตรกันได้อยู่แล้วเนาะ มันก็คือ สองร้อย แฟก หารด้วย หนึ่งร้อย แฟก คูณ หนึ่งร้อย แฟก ครับ ถ้าพอจะตัดทอนกันได้นะ สองร้อย แฟก เนี่ยครับ เราก็กระจายออกมาครับ เป็น สองร้อย คูณ หนึ่งเก้าเก้า คูณ หนึ่งเก้าแปด ก็คูณไปเรื่อยนะครับ จนกระทั่งถึง หนึ่งร้อยเอ็ด และขอจอดที่ หนึ่งร้อย แฟก นะครับ ถ้าไม่มาจอดที่ หนึ่งร้อย แฟก ก็เพื่อจะได้ตัดทอน หนึ่งร้อย แฟก ที่ตัวส่วนทิ้งไปสักตัวหนึ่งครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ แต่ว่าเห็นเป็นเศษส่วนแบบนี้นะครับ ก็สบายใจนะครับ ถึงแม้ว่าตัวส่วนยังมี หนึ่งร้อย แฟก ติดค้างอยู่ แต่สบายใจนะครับว่า เอ่อ ยังไงยังไงเนี่ยครับ ก็ได้เป็นจำนวนเต็มแน่ๆนะครับ โอเคครับ โจทย์ต้องการจำนวนเฉพาะสองหลักที่มีค่ามากสุด แล้วก็เป็นตัวประกอบของ สองร้อย เลขหนึ่งร้อย เป็นตัวประกอบของตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเขียนเพิ่มอีกหน่อยนึงนะครับ หลังจากตัดทอนแล้วก็จะเหลือแค่นี้นะครับ หนึ่งร้อย แฟกขอกระจายด้วยนะครับ คูณหนึ่งอ่ะคูณหนึ่งไปเลยนะครับ อ่า ทีนี้เอาคิดแบบเราคิดกันแบบว่า ง่ายๆ ไม่คิดอะไรมากนะฮะจำนวนเฉพาะสองหลักค่ามากสุด คืออะไรจำนวนเฉพาะสองหลักค่ามากสุด ชัวร์ครับ ทุกคนต้องนึกถึง เก้าสิบเจ็ด เดี๋ยวทดสอบ เก้าสิบเจ็ด ดูนะครับ เก้าสิบเจ็ด เป็นตัวประกอบของจำนวนนับจำนวนนี้หรือไม่ เก้าสิบเจ็ด เป็นตัวประกอบไหม เราก็ลองเช็คดูครับว่าตั้งแต่ หนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยสอง นะ จนกระทั่งถึง สองร้อย มีพหุคูณของ เก้าสิบเจ็ด ไหม คือมันไม่มี เก้าสิบเจ็ด แน่ๆ หายห่วง ไม่มี เก้าสิบเจ็ด แน่ๆ นะครับ แต่ถามว่ามีพหุคูณของ เก้าสิบเจ็ด ไหม คำตอบก็คือ มันก็มีพหุคูณของ เก้าสิบเจ็ด คืออะไรครับ คือ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า เท่าไหร่ครับ หนึ่งเก้าสี่ ครับ มีแน่นอนครับ ตัวนี้คือ สองคูณ เก้าสิบเจ็ด นะครับ เออ มันมี หนึ่งเก้าสี่ อยู่ อ้าว เพราะฉะนั้นถ้ามี หนึ่งเก้าสี่ อยู่ก็มี เก้าสิบเจ็ด เป็นตัวประกอบ แต่อย่าลืมนะครับว่าตัวส่วนเองก็มี เก้าสิบเจ็ด ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เก้าสิบเจ็ด ตัวนี้ครับ จะโดน เก้าสิบเจ็ด ตัวนี้ตัดทิ้งไปซะก่อน พอโดนตัดทิ้งไป หลังจากที่ หนึ่งร้อยเเก้าสิบสี่ ถูกตัดด้วย เก้าสิบเจ็ด เหลือแค่ สอง ถามว่ามี เก้าสิบเจ็ด เป็นตัวประกอบอีกไหมครับที่ตัวเศษ ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นสรุปคือจำนวนนี้จะไม่มี เก้าสิบเจ็ด เป็นตัวประกอบครับ จำนวนนี้นะ ไม่มี เก้าสิบเจ็ด เป็นตัวประกอบ งั้นถอยมาอีก งั้นก็เอาน้อยกว่า เก้าสิบเจ็ด สักหน่อยนึง เก้าสิบห้า แล้วกัน เก้าสิบห้า ไม่ใช่จำนวนเฉพาะครับ เก้าสิบสาม ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เก้าสิบเอ็ด ก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะอีก ก็ไปที่ แปดสิบเก้า เออ แปดสิบเก้า ได้ไหม ตอนนี้ เก้าสิบเจ็ด ไม่ได้นะ อ่ะ แปดสิบเก้า ได้ไหมครับ ก็ต้องไปถามดูครับ อาจจะขอลบตรงนี้ทิ้งนะครับ ก็ต้องถามดูครับว่าในนี้มีพหุคูณของ แปดสิบเก้า ไหม เพราะ แปดสิบเก้า ตรงๆไม่มี แปดสิบเก้า ตรงๆไม่มี มีพหุคูณของ แปดสิบเก้า หรือไม่ ก็ แปดสิบเก้า คูณสอง อาจารย์ แปดสิบเก้า คูณสอง ได้เท่าไหร่ครับ แปดสิบเก้า คูณสอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ เออ มีไหม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด มี ทำไมจะไม่มีล่ะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ย ก็ระหว่างทางจาก หนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม มันก็ต้องผ่าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ก่อนจะไปถึง สองร้อย นะครับ เพราะฉะนั้น อ้าว ถ้าตัวเศษมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ก็แสดงว่าตัวเศษมี แปดสิบเก้า เป็นตัวประกอบสิ ใช่ มี มี มีเป็นตัวประกอบ แต่อย่าลืมว่าตัวส่วนเองก็มี แปดสิบเก้า อยู่ด้วย ตัวส่วนนะ ก็มี แปดสิบเก้า อยู่ด้วยนะครับ พอตัวส่วนมี แปดสิบเก้า อยู่ด้วย แปดสิบเก้า ก็ไปตัดกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ได้ สอง ก็กลายเป็นว่า ตัวเศษนี่ยังคงมีพหุคูณของ แปดสิบเก้า หรือว่ายังคงมี แปดสิบเก้า เหลืออยู่อีกไหม คำตอบก็คือไม่มีแล้วนะฮะ อ้าว แสดงว่าจำนวนนับจำนวนนี้ก็ไม่มี แปดสิบเก้า เป็นตัวประกอบ งั้น โอ้โห ฉันจะให้มานั่งไล่แบบนี้ก็ขี้เกียจแล้วครับ นั่งไล่ไม่ไหวแล้วนะฮะ ถ้าอย่างนั้น คิดแบบนี้ครับว่า ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าจำนวนเฉพาะสองหลักที่มีค่ามากสุดที่จะสามารถเป็นตัวประกอบของตัวนี้ได้เนี่ย สมมติว่าตั้งชื่อว่า P นะ เออ คำตอบเนี่ยนะ เจ้าจำนวนเฉพาะสองหลักที่มีค่ามากสุดนี่คือ P นะครับ มันจะอยู่ได้แสดงว่าระหว่างทาง จาก หนึ่งร้อย ไป สองร้อย เนี่ยครับ เราจะต้องเจอพหุคูณของ P อย่างน้อย สองครั้งครับ ต้องเจอพหุคูณของ P อย่างน้อย สองครั้งนะครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวส่วนเองเนี่ยก็มี P อยู่ด้วยครับ เพราะว่าตัวส่วนมันเก็บจำนวนนับตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย นะ เพราะฉะนั้นมันผ่านไอ้เจ้าตัว P ด้วยแน่ๆ ถูกไหมครับ ในตัวส่วนมีตัว P อยู่แน่ๆ เพราะตัว P เป็นจำนวนเฉพาะสองหลัก เพราะฉะนั้นระหว่างทางเนี่ยผ่านตัว P ด้วย เพราะตัว P ต้องไปตัดนะครับ เพราะตัวเศษถามว่าจะต้องมี มันไม่มี P เพราะว่าตัวเศษไม่มีจำนวนสองหลักอยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมี สอง พี อยู่ ถ้ามีก็มี สอง พี อยู่นะครับ เพื่อแต่ถ้ามันมีแค่ สอง พี นะครับ ถ้าตัวเศษมีแค่ สอง พี นะครับ p ตัวนี้ไปตัด p ก็จบแล้วครับ ตัวเศษจะไม่เหลือ p อีกนะครับ จะไม่มี p เป็นตัวประกอบอีก เพราะฉะนั้นตัวเศษต้องมีทั้ง สอง พี และมีทั้ง สาม พี ครับ เพื่อว่าอะไรครับ เพื่อว่าพอ p ตัด p ตรงนี้ นี่ ตัวเศษก็ยังคงเหลือ p อีกหนึ่งตัว ก็จะทำให้ เศษส่วนนี้ครับ ซึ่งจริงๆเป็นจำนวนนับนะครับ มี p เป็นตัวประกอบนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นตัวเศษจะต้อง มีทั้ง สอง พี และก็มีทั้ง สาม พี นะครับ จึงจะทำให้ สองร้อยเลขหนึ่งร้อยเนี่ยมี p เป็นตัวประกอบ กล่าวคือ สาม พี จะต้องน้อยกว่า สองร้อย ครับ ตั้งสมการเลยครับ ย้ายสามไปหารครับ p จะต้องน้อยกว่า สองร้อยส่วนสาม ครับ เอ๊ะ สองร้อยส่วนสามนี่มันประมาณเท่าไหร่ครับ สองร้อยส่วนสามนี่ถ้าใครจับหารนี่ก็ได้นะฮะ หกสิบหกจุดหกหกสาม อาจตีว่า หกสิบหกจุดหกเจ็ด โดยประมาณนะครับ p เป็นจำนวนเฉพาะสองหลักที่มีค่ามากสุดครับ แล้วก็ต้องน้อยกว่า หกสิบหกจุดหกเจ็ด จำนวนอะไร หกสิบห้า ไม่ใช่ หกสิบสี่ เป็นจำนวนคู่ก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะอีกนะครับ หกสิบสาม ก็หารได้สามลงตัว หกสิบสอง จำนวนคู่ หกสิบเอ็ด ครับ เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยครับว่าจำนวนเฉพาะที่โจทย์ต้องการนั้นก็คือ หกสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ก็ จะต้องโจทย์ข้อนี้นะครับ จะต้องใช้การวิเคราะห์อย่างมากเลยนะฮะ ว่าการที่จะทำให้ จำนวนนับที่อยู่ในฟอร์มของเศษส่วนเนี่ยมั่นใจได้ว่ามี p เป็นตัวประกอบแน่ๆ นั่นหมายความว่าที่ตัวเศษจะต้องมี p เป็นปรากฏอยู่ เป็นตัวประกอบอยู่สองตัวนั่นเองครับ ก็คือเป็นปรากฏที่ สอง พี กับปรากฏที่ สาม พี เอาจากตรงนี้ครับ แปลความมาเป็นอสมการ นี่เราจะต้องแปลความเป็นเชื่อมโยงเป็นนะครับ ถึงจะทำโจทย์ข้อนี้ได้นะครับ
Audio Jungle.
โจทย์ข้อที่แปด จงหาค่าต่ำสุดของเศษส่วนนี้ เมื่อ x มีค่าน้อยกว่า ศูนย์ แต่ว่ามากกว่า เอ้ย โทษฮะ เมื่อ x เอาเป็นว่าเมื่อ x มีค่าอยู่ระหว่าง ศูนย์ ถึง พาย ก็แล้วกันนะครับ พูดแบบนี้ง่ายกว่านะครับ เมื่อ x มีค่าอยู่ระหว่าง ศูนย์ ถึง พาย นะครับ โอเค แล้วก็เริ่มต้น โจทย์ข้อนี้ ขอก่อนจะทำโจทย์ข้อนี้ ในการหาค่าสูงสุด ในการหาค่าต่ำสุดนะครับ ก็ขอทบทวนเรื่องของอสมการ เอ เอ็ม จี เอ็ม ก่อนนะครับ ภาษาไทยก็คืออสมการค่าเฉลี่ย เลขคณิต ขีด เลขาคณิตนะครับ ก็ถ้าเนื้อหาก็คือถ้าเรามีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งครับ มีทั้งหมด n จำนวนครับทั้ง n จำนวนนี้เป็นจำนวนเต็มบวกเป็นจำนวนจริงบวกครับโทษที แล้ว ค่าเฉลี่ยเลขคณิตครับก็คือการนำข้อมูลทั้ง n ตัวเนี่ยมาบวกกัน แล้วก็หารด้วย n ย่อมมากกว่าหรือเท่ากับค่าเฉลี่ยเลขาคณิตครับซึ่งได้จากการคำนวณโดยการนำข้อมูลทั้ง n จำนวนเนี่ยครับมาคูณกัน แล้วใส่ รากที่ n เข้าไปครับ และค่าเฉลี่ยสองชนิดนี้ มีโอกาสเท่ากันนะครับเท่ากันตอนไหนครับ การเท่ากัน จะเกิดขึ้น คำว่าการเท่ากันจะเกิดขึ้นก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตจะเท่ากับค่าเฉลี่ยเลขาคณิตก็ต่อเมื่อ ข้อมูลทั้ง n ตัวเท่ากันครับ ข้อมูลทั้ง n ตัวต้องเท่ากันนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นค่าเฉลี่ยเอ้ยอสมการ เอ เอ็ม จี เอ็ม นะครับซึ่งสำคัญมากนะครับ แน่นอนครับมันไม่ได้อยู่ในหลักสูตรนะครับแต่จำเป็นต้องรู้ครับจะทำให้เราทำโจทย์ได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับ โอเคครับขอย่อเหลือสองตัวนะครับ ถ้าเรามีข้อมูลแค่สองตัวเป็นจำนวนจริงบวก อสมการ เอ เอ็ม จี เอ็ม ก็จะเหลือแค่ a บวก b ส่วนสอง มากกว่าหรือเท่ากับ square root a คูณ b ครับ หรือว่าย้ายสองไปคูณนะก็จะได้ว่า a บวก b มากกว่าหรือเท่ากับสอง square root ab ครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับในกรณี แค่มีข้อมูลแค่สองตัวนะครับ โอเค มันมันเกี่ยวอะไรกับโจทย์ข้อนี้เกี่ยวนะครับการหาค่าต่ำสุด คือถ้าเกิดเขียนว่า เขียนแบบนี้ครับ a มากกว่าหรือเท่ากับห้านี่คือการอ่านแบบตรงไปตรงมา a มากกว่าหรือเท่ากับห้าแต่ความหมายอีกนัยยะหนึ่งก็คือ ค่าต่ำสุดของ a ก็คือห้า a จะต่ำกว่าห้าไม่ได้นะ a จะเป็นสี่ไม่ได้ครับเพราะ a ต้องมากกว่าหรือเท่ากับห้าเพราะค่าต่ำสุดของ a คือห้าโอเคนะถ้าอยากจะได้ค่าต่ำสุดเราก็ต้อง ก็ต้องตั้งคำถามว่าเจ้าตัวนี้มันมากกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ แน่นอนเราก็มองว่าตัวนี้ครับมันอยู่มันมันก็คือ a บวก b มาถามว่ามันมากกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็ไม่เห็นว่าอยู่ในฟอร์มของ a บวก b ได้เลยนะครับ เราก็จัดการแยกเศษส่วนครับเนี่ยแจก x sin x ไปก่อนนะครับ ก็จาก เก้า x ยกกำลังสอง sin ยกกำลังสอง x บวกสี่ส่วน x sin x จากโจทย์นะครับ เราก็จัดการแยกเศษส่วนนะครับ ก็แจกมาตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็แจกมาตรงนี้ครับ แล้วก็ตัดได้ก็ตัดครับ ตรงนี้ตัดได้นะครับก็ตัด ตรงนี้ตัดได้ครับก็ตัดครับ ก็จะได้เป็น เก้า x sin x ครับ บวกกับเศษสี่ส่วน x sin x ครับ จากข้อมูลโจทย์นะครับ x เนี่ยครับอยู่ระหว่างศูนย์ถึงพาย x นะอยู่ระหว่างศูนย์ถึงพายก็สบายใจได้ว่า x เป็นบวกครับ sin x ก็เป็นบวกครับเพราะว่ามุมอยู่ในจตุภาคที่หนึ่งหรือสองนะครับ เพราะฉะนั้นกองนี้ก็เป็นจำนวนจริงบวกกองนี้ก็เป็นจำนวนจริงบวกนะครับ เราก็มองว่านี่แหละคือตัว a นี่ครับ a แล้วก็นี่คือ b เศษสี่ส่วน x คูณ sin x เนี่ยคือ b นะครับ จากอสมการ เอ เอ็ม จี เอ็ม ครับ a บวก b ย่อมมากกว่าหรือเท่ากับ สองคูณ square root a คูณ b เครื่องหมาย square root นะโทษทีต้องเอาให้มันคลุมตัวส่วนด้วย <laughs> อ่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัดทอนครับ ตัดทอนครับเก้าคูณสี่นะครับ ถอด square root ออกมาก็สามคูณสองนะครับ ก็ได้เป็นสิบสองเพราะฉะนั้นครับ เศษส่วนนี้นะครับมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับสิบสองครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าค่าต่ำสุด ของ เก้า x ยกกำลังสอง sin กำลังสอง x บวกสี่ ส่วน x sin x ครับ ก็เท่ากับ สิบสอง นั่นเองครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเรารู้จักอสมการ เอ เอ็ม จี เอ็ม นะครับ แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ให้ถูกต้องนะครับ จริงๆมันยังมีประเด็นต่อไปอีกนะครับว่า เอ่อ แล้ว แล้ว มันจะเกิดเจ้าตัวนี้จะมีค่าเป็น สิบสอง เมื่อ x เป็นเท่าไหร่ จริงๆประเด็นนี้ก็ควรจะต้องคุยต่อ แต่พอดีโจทย์เขาไม่ได้ถามนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอข้ามประเด็นนี้ไป เพราะว่าการที่จะไปคำนวณว่า x ต้องเป็นเท่าไหร่ ตัวนี้มันถึงจะได้ สิบสอง เนี่ย เราอาจจะหาค่า x เป๊ะๆไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นจะต้องไปใช้ intermediate value theorem ซึ่งอยู่ในวิชา calculus มาช่วยว่ามาช่วยการันตีว่ามันมีจำนวนจริง x ที่อยู่ในช่วงระหว่าง ศูนย์ ถึง พาย ที่ทำให้เศษส่วนนี้มันเท่ากับ สิบสอง แน่ๆ ซึ่งมันก็เกินเนื้อหาในระดับม.ต้นไปเยอะเลยนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งโจทย์เขาไม่ได้ให้ความสนใจว่า x เป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ต้องการแค่ค่าต่ำสุด เราก็คำนวณแค่ค่าต่ำสุดให้ก็พอ ก็สรุปว่าค่าต่ำสุดของข้อของเศษส่วนนี้ก็คือ สิบสอง นั่นเองครับ ก็จบข้อนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ
Audio Jungle.